สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ มาเจอกันกับแก้วอีกแล้วนะคะ คลิปนี้คลิปที่ทำขึ้นนะคะ ขอให้ทุกคนนะคะ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะ แนวทางที่ให้ไม่การันตีว่าจะมาทุกครั้งหรือว่าทุกรอบนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณนะทุกคน รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ ทำไมขากล้องเราเป็นแบบนี้ โอเค นี่ได้แล้ว ขออภัย ในความไม่สว่างนะทุกคน ได้อะไรเนี่ย ได้หนึ่ง สองหนึ่งเก้า สามศูนย์ ต้องวินเอานะ ไม่งั้นก็ไม่ได้นะทุกคน อืม แล้วอะไรอ่ะ อืม ยังงงๆอยู่แป๊บหนึ่ง เออ ใช่ใช่ใช่ มันก็ได้รูดเนาะ เน้นศูนย์หกมาศูนย์ห้าจะเป็นลม ขออนุญาตเป็นลมนะ ขออนุญาตเป็นลมมาเลย อ่ะ ได้ไหม ก็ประมาณนี้แต่ไม่มีอะไรมากมายทุกคน วันนี้มีสองดาวนะคะ ดาวสตาร์กับดาว วี ไอ พี นะ มา วาย แนวทางทุกคลิปนะทุกคน ถ้าว่างก็ได้ลง ถ้าไม่ว่างก็ไม่ได้ลงนะคะ ไม่ได้หยิ่งนะ แต่ว่าไม่มีเวลาทุกคน
แข็งไหมพี่ แข็งห้าบาทเหรอ
กุญแจบ้านเราไม่อยู่เอาไปบอก
ฮะ อะไรนะ
ลูกกุญแจที่เป็นวง
อะไรนะ
ลูกกุญแจที่เป็นวงวง
คืออะไรไม่รู้ กุญแจเหรอ
เออกุญแจที่เราไปฝัง
อ๋อ เดี๋ยวก่อน คิดก่อนนะแป๊บนึงนะป่ะ
อยู่แถวๆนี้แหละ
ไม่จะไปทำอะไร
จะไปงะไปใส่บ้าน
บ้านเราเหรอ
อืม
ใส่ได้เหรอป่ะป่ะ
จะง้างอยู่
จำไม่ได้นะ อยู่แถวๆนี้แหละ แต่ว่ามันอยู่มุมไหนแค่นั้นเองจำไม่ได้แล้วอะ
อยู่นี่แหละอยู่ในนี่แหละ
ไม่มีอันกระเป๋าค่ะ ไม่มี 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 มันอยู่แถวแถวนี้แหละแต่จำไม่ได้ มีสามแต่อยากเจาะให้ เจ็ดหกก็อยากเจาะให้ ฮ่าฮ่า คือมันมีอยู่แล้วแหละแต่ก็อยากเจาะให้นะทุกคน <laughs> คริวคริว สามเนี่ยไม่ต้องเจาะก็ได้หกไม่ต้องเจาะก็ได้นะแต่ว่าอยากเจาะให้ค่ะ อืม เด่นหนึ่งเจ็ดค่ะ อืมเออ สามห้าไม่ต้องเพราะมีในมีสามอยู่แล้วนะ เอาประมาณนี้นะคะสำหรับดาวนะทุกคน อันนี้มีสองดาวคือดาว star กับดาว VIP นะคะทุกคนชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะ ย้ำเป็นรอบที่ ห้าแปดล้านครั้งนะคะก็คือ ว่างก็เลยลงคลิปไม่ว่างก็ไม่ลงนะคะถ้าใครสนใจหุ้นก็ลงนี้นะคะขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ